ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะโมจะมารีวิวการซ้อนขนตาปลอมให้ได้ชมกันนะคะ ก็จะอุปกรณ์ที่จะเตรียมก็จะต้องมีอย่างแรกเลยค่ะ ขนตาปลอม2แบบค่ะ วันนี้โมเลือกใช้เป็นบอกต่อ W1 กับ J204 นะคะ จากนั้นก็จะเป็นกรรไกรค่ะ เอาไว้ตัดขนตานะคะ แล้วก็แหนบค่ะ ก็เป็นกาวติดขนตาค่ะ เอาไว้เชื่อมขนตาระหว่าง2อันเข้าด้วยกันนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้มดจะเลือกใช้ บอกต่อ W1 เป็นฐานนะคะ ก็หยิบขึ้นมา1ช่อ วันนี้ที่มดมีฐานตัวนี้ด้วยเพราะว่าจะได้รีวิวให้ง่ายให้ชมได้ง่ายนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะลำบากนิดนึงนะคะ เลือกมาทั้งคู่ นี่นะคะ จากนั้นค่ะก็ตัดขนตาส่วนที่เป็นด้ายออก แล้วก็วัดขนตาเราไปเลยก็ได้ค่ะว่าความยาวเราตาเราประมาณไหน ส่วนใหญ่นะคะ คนไทยส่วนใหญ่ก็คือจะตัดนิดนึง ตัดออกนิดนึง แล้วตัดรูปตาเลยค่ะ เราตัดออกประมาณ2ข้อนะคะ อันนี้ข้างหนึ่ง ข้างขวา ข้างซ้ายนะคะ ตัดหัวตัดท้ายนะคะ อันนี้จะยาวไป เดี๋ยวออกนี่ ก็ได้แล้วนะคะ สองข้างนะคะ ทีนี้ค่ะ โมจะใช้เป็น J204 ซ้อนด้านบนนะคะ ทีนี้ค่ะวิธีการซ้อนก็คือเราจะไม่ได้เอาทั้งแผงมาซ้อน เราจะเลือกส่วนใดส่วนหนึ่งมาซ้อน ทีเนี้ยมดเห็นแล้วว่า เนี่ยขนตาอันเนี้ยค่ะ ด้านปลายมันฟูฟุ้งสวย มดไม่ต้องการให้มันหนามาก มดจะเอาแค่หนาตรงช่วงกลางตรงนี้ เราก็จะซ้อนตรงช่วงกลางตรงนี้พอ ก็ ตัดออกมานะคะ เป็น3ช่อ เดี๋ยวตัดหัวตัดท้ายก่อนเนาะ ตัดเท่าๆกัน3ช่อนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ค่ะ แล้วก็เอาช่อตรงกลางค่ะ นี่มาแปะตรงนี้นะคะ ตรงกลางของอีกของ W1 อันนี้คือเราวางก่อน ก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นค่ะใช้กาวติดขนตาปลอมค่ะ ทาลงไป เพื่อให้ ชิดกัน ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าถ้าใช้แหนบจะไม่ถนัด เราก็แปะมัน จับมันนิดนึง เรียบร้อยแล้วค่ะหนึ่งข้าง นะคะ นี่ ก็จะเป็นหนาตรงช่วงกลางกับส่วนช่วงปลายกับช่วงต้นก็จะเป็นฟุ้งๆไม่หนามากนะคะ มาถึงข้อที่2ส่วนอันนี้ค่ะเราเก็บไว้ได้นะคะ พวกที่ตัดแล้ว ตัดออกมา3ส่วน นี่เราก็เลือกช่อ มดเลือกช่อตรงกลาง ที่จะไปแปะตรงกลาง ของตัวนี้ ก็จะได้ ข้างที่สอง เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ค่ะเป็นขนตาปลอมที่ซ้อนนะคะ เดี๋ยววิธีการติดขนตาปลอมไปชมกันต่อเลยค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราซ้อนขนตากันไปแล้วเนอะ เดี๋ยวเรามาติดขนตากันดีกว่าค่ะ อันนี้คือขนตาที่เราซ้อนกันไว้เมื่อกี้นี้นะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ก็หยิบมันขึ้นมานะคะ เราจะใช้เป็นมือเราหรือว่าเป็นแหนบก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ บางคนจะสะดวกเป็นแหนบ นี่แหนบก็อย่างนี้ก็ได้ค่ะ แต่มดขออนุญาตเป็นมือนะคะ ก็ ทากาวที่ ฐานของขนตานะคะ ให้ทั่วเลย เราก็ทิ้งไว้ให้แห้งสักพักนึงค่ะ เคยเห็นไหมคะเวลาช่างแต่งหน้าเขาจะ โบกขนตาเพื่อให้ลมมัน พัดให้มันแห้งสักพักหนึ่งก่อนนะคะ แล้วค่อยติดลงไป ก่อนติดค่ะก็ จับมันโค้งเข้ามาหาลูกตาก่อน ค่ะ เราก็ติดลงไปนะคะ ที่ติดให้ชิดขนตามากที่สุดค่ะ ขนตาจริง คือตอนแรกยังไม่ต้องชิดก็ได้ เดี๋ยวค่อยเอา แหนบเข้าไป นี่ พอติดแล้วนะคะ คิดว่าถ้าเกิดว่ามันยังไม่ชิดขนตาก็เอาปลายด้ามแหนบค่ะ จับ กดมันค่อยๆกดมันเข้าไป ได้แล้วค่ะหนึ่งข้าง นะคะ ก็ถ้ามีกาวขาวๆก็ใช้กรีดอายไลเนอร์ทับแทนได้นะคะ ดัดก่อนก็ได้ค่ะ เพื่อให้มันโค้งมาหาลูกตาเรา วิธีการดัดก็จับมันโค้ง สองปลายจบกัน เวลาติดจะได้ง่ายๆ แล้วก็ทากาว กาวมันเริ่มแห้งแล้ว ค่ะ พอเราติดขนตาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บความเรียบร้อยด้วยการกรีดอายไลเนอร์ซ้ำนะคะ เพื่อไม่ให้เห็นขนตาสีขาวๆนะคะ ไม่ให้เห็นกาวติดขนตาสีขาวๆ ค่ะ เมื่อกรีดอายไลเนอร์ซ้ำเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ค่ะการ How to ติดขนตาปลอมซ้อนขนตาปลอม2ชั้นก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หวังว่าจะนำไปปรับใช้กันได้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ